เข้าระบบอีกมหาศาลนะครับ ผมเลยบอกว่าจริงๆเลยแล้วเนี่ยผมอยากให้ทาง เอ่อ เอ่อ รัฐบาลเนี่ยมาช่วย เรื่องผู้ประกันตนนะครับ ผู้ที่บาดเจ็บทุพพลภาพ ผมไม่อยากดูตัวเลข สี่สิบ บาท แปดสิบ บาท ร้อย สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบแปด บาทเนี่ยผมไม่อยากเห็นนะ ในเมื่อค่าแรงขั้นต่ำผมอ่ะคุณบังคับให้ผมจ่าย สี่ร้อย อ่ะ แล้วทำไมคุณไม่จ่ายคนเหล่านี้ สี่ร้อย บ้าง นะครับ สี่ร้อย เนี่ย สามสิบ วันเนี่ยแค่ หมื่นสองพัน เองนะ ผู้ ผู้ทุพพลภาพอ่ะผมถามว่าตอนนี้ถ้าเกิดผมต้องจ้างคนมาดูแลผู้ทุพพลภาพเดือนละ หมื่นสองพัน ผมหาคนจ้างหาคนดูแลได้ไหมผมหาไม่ได้นะครับ นะฮะถ้าเกิดเราจ้างคนมาดูแลผู้ทุพพลภาพเนี่ยผมมองว่าต้องมีใกล้ๆ สองหมื่น เพราะว่าเขาต้องดูแลทุกอย่างนะ ต้องดูโอ้โหผมไม่อยากพูดลงรายละเอียดเนาะซึ่งตรงเนี้ย น่าจะมีเรทขั้นต่ำไว้ว่าคนที่ทุพพลภาพต้องจ่ายให้เขาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่ร้อย อันดับแรกนะครับส่วนอันดับที่สองก็คือหนึ่ง ผู้ประกันตนสมทบนะที่ที่เป็นต่างด้าวเนี่ย <coughs> ที่ผ่านมารัฐบาลเมื่อก่อนช่วยนะเขาก็ทราบปัญหาเราเขาให้ผมจ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ในลูกจ้าง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับกรอบใช้เวลาสักสามเดือนนะฮะ ซึ่งเราก็ทำอยู่แต่ณปัจจุบันเนี่ยก็คนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมกลับมาที่เดิม ตรงนี้เป็นได้ไหมครับเป็นไปได้ไหมว่า นายจ้างไม่ต้องจ่ายเพราะตอนนี้นายจ้างดูแลโอ้โหเยอะแยะมากเพราะว่าผมต้องไปแบกรับภาระไอ้คนที่ว่าเกิน สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ขึ้นไปอ่ะเยอะแยะเลยซึ่งผมจ่ายเกินกว่าเดิมนะมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งท่านก็ทราบแต่ตรงนี้ผมต้องมาแบกตรงนี้ด้วยแต่คนเหล่านี้มาอยู่ไม่กี่วันไม่กี่เดือนก็กลับบ้านแล้วเขาต้องมาจ่ายสมทบผมต้องสมทบแล้วถึงเวลาเขาก็ไม่ได้มาจ่าย เป็นได้ไหมครับเป็นไปได้ไหมว่าให้พวกเนี้ยจ่ายไปคล้ายๆเหมือนประกันตนนะครับ จ่ายต่อปีเลยสมมติว่าเขาจ่ายที่ สามเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อย สี่ร้อย บาทก็อยู่ประมาณสัก สามร้อยหกสิบ บาท คูณคูณสิบสองก็ปีละ สี่พัน ฝ่าสมมติจะจ่ายเดือนปีสิบห้าคือผู้ประกันตนจ่ายแล้วจบเลยตรงนี้ไม่ต้องสะสม ประกันสังคมได้ไปเลยเพื่อเขากลับไปปุ๊บเขาก็กลับมาเบิกหรอกครับเขาไม่มาหรอกฮะแต่ขอสิทธิ์รักษาสิทธิประโยชน์ของเขาไว้เหมือนเดิมเหมือนผู้ประกันตนคือหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยก็รักษาพยาบาลเข้าไปตามตามอาการนะครับ ถ้าเกิดเขาเสียชีวิตก็จ่ายเขาห้าหมื่นเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เราไม่ตัดนะฮะไอ้ส่วนตัวที่ผมมองนะแต่ว่าแทนการที่จะเอาเงินไปสมทบเนี่ยให้เขาจ่ายประกันตนเป็นเคสเคสเคสไปเคสไปเป็นเดือนไปเป็นปีไป จากพอทำงานปุ๊บคุณจ่ายปีนี่เลยจ่ายล่วงหน้าหนึ่งปีเลยเขาจะอยู่ไม่อยู่ไม่รู้แล้วเขาไม่ทำเขาก็ไม่คิดว่าจะต้องมาเบิกกลับคืนไปนะเพราะพวกนี้เขาไม่เบิกอะครับเขากลับแล้วกลับเลยแล้วอีกเรื่องนึง คนเหล่านี้ถ้าคนที่มาอยู่ประเทศไทยนานๆแล้วพูดภาษาไทยชัดนะอันนี้เป็นข้อมูลจริงๆเลยนะเพราะผมเจอจากตัวเองเลยเขากลับไปแล้วเขาไม่มาแล้วฮะเพราะว่าเขากลับไปเป็น call center ได้สูงกว่า
ว่า
พี่เชื่อไหมว่าเขาไปเป็นลูกน้องผมแล้วอยู่ผมนานๆมาใช้สิทธิ์เรียนเรียน
มาหลอกแล้วอีก
ออกนอกเรื่องนี้นะผู้ว่านะท่านรองนะ
ได้ได้เชิญเลยค่ะ
คือคือเขามาอยู่ฉันที่ที่ประเทศไทยครับแล้วเขาก็มาเรียนเรียนฟรีกับเรา
อืม
นะครับมาเรียนฟรีเลยนะตอนเขาเกิดอ่ะเขาได้หกร้อยบาทเลยนะตอนหกปีเนาะ
อืม ได้ทุกสิทธิ์
ได้ทุกสิ่งเลยแล้วเขาก็มาเรียนพอเรียนปุ๊บเนี่ยเขาพูดชัดกว่าคนไทยอีกผมเองผมก็พูดไม่ค่อยชัดนะบางทีพูดเร็วแต่เขาพูดพูดแล้วพอกลับไปอยู่เขมรปุ๊บเนี่ยเขาไปเป็นคอลเซ็นเตอร์ครับเงินเดือนแสนฝ่านะ
อืม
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 เออแล้วมันมันก็มาโทรมาชวนไอ้คนของเราเนี่ยกลับไปไปคอลเซ็นเตอร์กับมัน
อื้อฮือ
เนี่ยตรงเนี้ยผมบอกให้ว่าตรงนี้อันตรายมากครับ
อันตราย อืม
อืม
ผมเลยบอกว่ามันมีอยากจะให้มองว่า ดาบเนี่ยหรือไม่ก็เหรียญน่ะมันมีสองด้านนะครับ ผมเลยมองว่าตรงเนี้ยเราเอาคัดกรองคนที่ทำงานไว้แล้วก็ตอนนี้ต้องช่วยผู้ประกอบการด้วยนะครับเพราะผู้ประกอบการตอนเนี้ยเอ่อไม่ใช่ไม่อยากจ่ายนะอยากจ่ายแล้วก็จ่ายทุกคนด้วยและโดยเฉพาะในสภาเราเนี่ยผมก็เอาตรงเนี้ยไปประชาสัมพันธ์ว่าเฮ้ยตอนนี้ประกันสังคมเขามีตรงนี้นี่หนึ่งสองสี่ห้าแต่เราก็โดน
อืม
refresh กลับมาว่าตรงนี้เป็นไปได้ไหมเพราะว่าเขาอะจ่ายแต่เราตรงนี้แบกรับภาระเยอะในขณะเดียวกันผู้ประกอบการตอนนี้ต้องไปเจอทุนทุนเทาเนาะซึ่งมาแข่งขันกับเราอ่ะเขาไม่ตรงนี้เลยนะเราต้องไปแข่งตรงนี้แล้วฉะเชิงเทราเนี่ยอย่างที่เคยนำเรียนนะฮะ
อืม อืม
มันมันอยู่ติดกับสามจังหวัดที่
มีสิ
ที่เอ่อละเว้นสิทธิประโยชน์เยอะแยะเลยเราต้องไปแข่งเพราะตรงนี้ฉะเชิงเทราเนี่ยเหนื่อยมากครับผู้ประกอบการเราเนี่ยพยายามดิ้นรนทุกอย่างนะฮะตอนนี้ก็กราบนำเรียนให้ตรงนี้ช่วยนิดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ไปประชาสัมพันธ์ให้กับทางทางสภาเราให้ช่วยเข้าไปกรอกข้อมูลตรงนี้นะครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากมัน